ตื่นมาให้กับไจตนะ FM91 Trafficpro
สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมศิระกรานกราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าใจตนะศรีวังพล ตื่นมาให้เราเล่าถึงพระราชกรณียกิจด้านการศาสนาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เราเล่ามาสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3ก็ยังนับว่าน้อยมาก มากกว่าสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงทำ เพื่อพระศาสนา เป็นพระราชกรณียกิจที่งดงามเป็นพระจริยวัตรที่เราคนไทยทั้งหลาย เราควรที่จะน้อมนำสิ่งที่พระองค์ท่านได้ดูแลพระศาสนาได้ศึกษาพระศาสนาได้ทนุบำรุงศาสนา เป็นเยี่ยงอย่างในการลงมือทำเพื่อที่จะสืบทอดพระสัทธรรมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พระองค์ท่านทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในพระราชพิธีไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนานะคะซึ่งก็อย่างเช่นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน ถวายพระกฐินต้น แม้ว่าวัดบางแห่งจะอยู่ในท้องที่ธุรกันดารก็ตามนะคะแล้วก็ในโอกาสทรงบำเพ็ญพระราชกุศลแทนพระองค์และโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ในวันสำคัญต่างๆเช่นวันฉัตรมงคลวันสงกรานต์วันปิยมหาราชและวันสำคัญอื่นๆก็ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานตามโบราณขัตติยาราชประเพณีในวันนั้นๆด้วยพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ทรงอุปถัมภ์สถาบันเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ พระองค์ท่านทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์ของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการสงเคราะห์นี้เองที่เป็นเหตุให้ได้รับการสดุดีพระเกียรติคุณและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลมากมาย อาทิเหรียญเซเรสโดยองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติรางวัลด้านมนุษยธรรมโดยสมาคมเอเชียรางวัลมนุษยธรรมระหว่างประเทศโดยกลุ่มสนับสนุนพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งกรุงวอชิงตันดีซีมหาวิทยาลัยทัฟแห่งมลรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา ได้ทูลเกล้าถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขามนุษยธรรมและก็อื่นๆอีกมากมาย ส่วนงานด้านศาสนสงเคราะห์นั้นได้ทรงบำเพ็ญควบคู่กับงานด้านสังคมสงเคราะห์ตลอดมาที่สำคัญยิ่งก็คือทรงรับสถาบันแม่ชีไทยไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ทรงรับมูลนิธิส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์และก็อื่นๆนะคะด้วยพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงบำเพ็ญธรรมทรงธรรมและทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นแบบอย่างของกัลยาณมิตรที่ดีให้ประชาชนชาวไทย เป็นสิ่ง ที่ ปวงชนชาวไทยทุกคนควรที่จะน้อมนำเข้ามาใส่ตน แล้วก็ลงมือทำตามแบบอย่างที่พระองค์ท่านได้ทรงทำไว้ในด้านที่เป็นพระราชกรณียกิจด้านการศาสนานะคะเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราควรจะสืบทอดต่อ เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสืบทอดพระสัทธรรมสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามสืบทอดเอกลักษณ์ของไทยสืบทอดสิ่งที่เป็นของไทยเป็นสมบัติของชาติให้ดำรงอยู่ต่อไปนะคะ ชาติไทยเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่เป็นฐานที่สำคัญของประเทศชาตินะคะประเทศชาติจะรุ่งเรืองอยู่ได้ก็ด้วย3เสาหลักนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทั้งหลายควรจะทำควรจะบอกต่อควรจะสืบทอดคือสิ่งที่ดีงามที่พระองค์ท่านได้แสดงให้เห็นและในวันนี้ ก็สมควรแล้วที่เราจะต้องลุกขึ้นมาบอกตัวเองบอกสังคมและช่วยกัน ทำต่อไปเพื่อที่จะรักษาสิ่งสำคัญของชาติเราไว้ วันนี้ลานะคะพรุ่งนี้กลับมาใหม่ที่นี่เหมือนเดิมสวัสดีค่ะ